ครับคลิปนี้นะครับเราจะมาตอบคำถามที่ว่าตัวมอเตอร์วาล์วนะครับสามารถใช้กับตัว timer ที่เป็นของ Hunter ได้ไหมนะครับ ก็ตรงนี้โดยทั่วไปแล้วถ้าเราเอาไปใช้ตรงๆ ไม่สามารถใช้ได้นะครับ เพราะลักษณะการเปิดปิดวาล์วตรงนี้ เราจะต้องป้อนไฟบวกลบเพื่อเปิดป้อนไฟลบบวกเพื่อปิดนะครับ ซึ่งถ้าเราจะใช้จริงๆ เราต้องมีการ wiring ประกอบตู้ control เพิ่ม โดยเพิ่มเงื่อนไขของรีเลย์นะครับ แล้วก็มี switching หรือตัวแปลงไฟเข้ามาช่วย แปลงจากที่เป็น AC ให้เป็น DC นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว timer ที่เป็นของ Hunter หรือเป็นของ Rainbird เขาจะใช้แหล่งจ่ายไฟที่เป็น AC นะครับ ซึ่งเป็น 24 โวลต์ AC นะครับ แล้วก็ไม่สามารถใช้ได้ตรงๆอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะต้องมาแปลงโดยการใช้ switching 1 ตัว แปลงให้เป็น 24 โวลต์ DC นะครับ ก็สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ ซึ่งปกติแล้วก็ประกอบใช้งานอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Rainbird เป็นของ Hunter อะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันก็ใช้ไฟ AC เราก็เอามาแปลงเอานะครับ ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้นะ แต่ถ้าเอาไปใช้ตรงๆตัวใช้ไม่ได้นะครับผม ต้องมีการทำเงื่อนไขเพิ่มขึ้นอีกนิดเดียว ซึ่งไม่ยากเลยนะครับ ก็เพิ่มรีเลย์เพิ่ม switching นะครับ ประมาณนี้นะครับ